ผู้ชายสัมผัส3ส่วนนี้ผู้หญิงคนไหนก็รู้สึกมีความสุข ความรักและความผูกพันในความสัมพันธ์ไม่ได้มาจากแค่คำพูดหวานๆเท่านั้น แต่ยังมาจากการสัมผัสที่อ่อนโยนความเอาใจใส่และการกระทำที่แสดงออกถึงความรักอย่างละเอียดอ่อน โดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงและการสัมผัสทางกายมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มพูนความรู้สึกและสร้างความใกล้ชิดกับอีกฝ่าย การสัมผัสที่แผ่วเบาแต่ถูกจุดสามารถสร้างความสุขความปลอดภัยและกระตุ้นความรู้สึกรักให้รุนแรงขึ้นได้ผู้ชายมักคิดว่าการจะทำให้ผู้หญิงมีความสุขนั้นต้องมาจากการกระทำที่รุนแรงหรือโอ้อวด แต่ในความเป็นจริงแล้วผู้หญิงมีจุดที่ไวต่อความรู้สึกที่ไม่ใช่แค่ในเชิงกายภาพเท่านั้น แต่ยังมีความหมายทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งอีกด้วย เมื่อผู้ชายสัมผัส3ส่วนนี้อย่างถูกวิธีไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ก็สามารถทำให้ผู้หญิงรู้สึกหวั่นไหวสบายใจและมีความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเรามาดูกันว่า3สนวนพิเศษนี้มีอะไรบ้างและจะสัมผัสอย่างไรให้ดูดีเพื่อครองใจเธอ 1. สัมผัสที่แก้ม ท่าทีที่อ่อนหวานสร้างความรู้สึกปลอดภัย ใบหน้าเป็นส่วนที่แสดงอารมณ์ของผู้หญิงได้ชัดเจนที่สุด โดยเฉพาะเมื่อผู้ชายสัมผัสแก้มของผู้หญิงเบาๆ เธอจะรู้สึกถึงความอบอุ่นและความใกล้ชิดที่เอ่อล้นในหัวใจ ผู้หญิงมักจะชอบการสัมผัสที่นุ่มนวล เพราะทำให้รู้สึกได้รับการปกป้องและทนุถนอมการลูบไล้ที่แก้มเบาๆ การสัมผัสแผ่วเบาขณะพูดคุย หรือการหอมแก้มล้วนทำให้ผู้หญิงหวั่นไหวได้ทั้งสิ้น การกระทำนี้ไม่เพียงแต่แสดงความรัก แต่ยังสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่แข็งแกร่งระหว่างคนสองคน ทำไมการสัมผัสแก้มจึงทำให้ผู้หญิงมีความสุข โอให้ความรู้สึกปลอดภัยอ่อนโยนและอ่อนหวาน โอแสดงถึงความเอาใจใส่ความทนุถนอมและการตามใจของผู้ชาย โอช่วยสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น วิธีสัมผัสที่ถูกต้อง โอขณะพูดคุยลองวางมือบนแก้มของเธอเบาๆแล้วมองเข้าไปในดวงตาของเธอ โอตอนที่จะจูบอาจใช้มือประคองแก้มของเธอเบาๆเพื่อเพิ่มความโรแมนติก โอลูบไล้แก้มของเธอขณะที่เธอกำลังซบคุณจะช่วยให้เธอรู้สึกว่าได้รับความรัก 2. สัมผัสที่หลัง ความรู้สึกที่ได้รับการปกป้องและมั่นคง แผ่นหลังเป็นสัญลักษณ์ของความปกป้องและความมั่นคง เมื่อผู้ชายสัมผัสหลังของผู้หญิงอย่างนุ่มนวล เธอจะรู้สึกปลอดภัยและไว้วางใจอย่างที่สุด ผู้หญิงมักจะไวต่อการสัมผัสจากด้านหลัง โดยเฉพาะบริเวณแผ่นหลังการกอดจากด้านหลังการลูบหลังเบาๆ หรือเพียงแค่วางมือบนหลังขณะเดินไปด้วยกันก็สามารถทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นได้รับการปกป้องและทนุถนอม ทำไมการสัมผัสหลังจึงส่งผลอย่างมาก โอแสดงถึงความห่วงใยและการปกป้องทำให้ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัย โอช่วยลดความเครียดทำให้ผ่อนคลายและเพิ่มความผูกพันระหว่างคนสองคน โอเป็นวิธีแสดงความใกล้ชิดโดยไม่ต้องใช้คำพูด วิธีสัมผัสที่ถูกต้อง โอเมื่อเดินไปด้วยกันให้วางมือบนหลังของเธอเบาๆเพื่อนำทางและสร้างความรู้สึกปกป้อง โอเมื่อกอดจากด้านหลังให้วางมือบนหลังเพื่อให้เธอรู้สึกถึงความมั่นคงของคุณ โอเมื่อเธอเครียดอาจลูบหลังเบาๆเพื่อช่วยให้เธอผ่อนคลาย 3. สัมผัสที่มือ เพิ่มความใกล้ชิดและความผูกพัน มือเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดอารมณ์ได้มากมายการจับมือเบาๆการสัมผัสโดยบังเอิญหรือการลูบมือเบาๆสามารถทำให้ผู้หญิงรู้สึกได้รับความรักและความผูกพันมากขึ้นมือเป็นอวัยวะที่เราใช้สื่อสารกันบ่อยครั้งแต่กลับไม่ค่อยมีใครสังเกตถึงผลกระทบในเรื่องความรักเมื่อผู้ชายจับมือผู้หญิงมันไม่ใช่แค่ท่าทีธรรมดาแต่ยังมีความหมายทางอารมณ์ที่ลึกซึ้ง ทำไมการสัมผัสที่มือจึงส่งผลอย่างมาก โอสร้างความรู้สึกปลอดภัยใกล้ชิดและเป็นที่รัก โอเป็นสัญลักษณ์ของความผูกพันและคำมั่นสัญญาในความรัก โอทำให้ผู้หญิงรู้สึกได้รับการทนุถนอมและเอาใจใส่ วิธีสัมผัสที่ถูกต้อง โอจับมือขณะเดินเล่นเพื่อสร้างความรู้สึกใกล้ชิด โอลูบนิ้วของเธอเบาๆขณะพูดคุยเพื่อสร้างบรรยากาศโรแมนติก โอใช้มือลูบฝ่ามือเบาๆเมื่อเธอเครียดเพื่อช่วยให้เธอผ่อนคลาย ผู้หญิงไม่ได้รักด้วยหูเพียงอย่างเดียวแต่ยังรับรู้ความรักผ่านการสัมผัสที่อ่อนโยนและความเอาใจใส่จากอีกฝ่าย3ส่วนของร่างกายนี้ได้แก่แก้มหลังและมือแม้จะไม่ใช่จุดที่ไวต่อความรู้สึกทางกายภาพอย่างที่หลายคนคิดแต่กลับส่งผลอย่างมากต่ออารมณ์และจิตใจของผู้หญิงเมื่อผู้ชายรู้จักสัมผัสส่วนเหล่านี้อย่างนุ่มนวลและทินทีพวกเขาไม่เพียงแต่ทำให้ผู้หญิงมีความสุขแต่ยังสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและเต็มไปด้วยความรัก บางครั้งแค่การสัมผัสเพียงเล็กน้อยก็เพียงพอที่จะทำให้หัวใจของผู้หญิงสั่นไหวช่วยให้ความรักเบ่งบานยิ่งขึ้น ดังนั้นหากคุณต้องการทำให้ผู้หญิงของคุณมีความสุขในความหมายที่แท้จริงให้ใส่ใจกับการกระทำเล็กๆน้อยๆแต่มีความหมายเหล่านี้เพราะในความรักบางครั้งไม่ต้องการสิ่งที่ซับซ้อนเพียงแค่การสัมผัสที่ถูกเวลาก็สามารถทำให้เธอหลงใหลคุณไปตลอดกาล ผู้หญิงวัยกลางคนนอกใจมี4ลักษณะเด่นนี้บนร่างกาย เมื่อพูดถึงเรื่องนอกใจคนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงผู้ชายมากกว่าเพราะค่านิยมทางสังคมตั้งแต่โบราณได้ตีตราว่าผู้ชายมีนิสัยเจ้าชู้และง่ายต่อการถูกยั่วยวนแต่ในความเป็นจริงผู้หญิงก็สามารถนอกใจได้เช่นกันโดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่วัยกลางคน ผู้หญิงวัยกลางคนที่นอกใจไม่ได้เป็นเพราะความต้องการทางเพศหรือต้องการทรยศครอบครัวเสมอไปแต่บางครั้งมาจากความเหงาในชีวิตคู่การขาดความรักหรือต้องการค้นหาความรู้สึกรักที่เคยมีในวัยสาวอีกครั้งพวกเธอมักจะพยายามปกปิดเรื่องนี้แต่ไม่ว่าจะระวัง แค่ไหนก็ยังมีสัญญาณที่แสดงออกทางร่างกายซึ่งหากสามีสังเกตก็จะสามารถรับรู้ได้ แล้วอะไรคือการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดที่สุดบนร่างกายของผู้หญิงวัยกลางคนเมื่อพวกเธอนอกใจ นี่คือ4ลักษณะที่สังเกตได้ง่ายที่สุด 1. ผิวพรรณเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลกว่าปกติ หนึ่งในสัญญาณที่เห็นได้ง่ายที่สุดในผู้หญิงที่มีความสัมพันธ์นอกสมรสคือการเปลี่ยนแปลงของผิวพรรณผู้หญิงวัยกลางคนมักต้องเผชิญกับปัญหาริ้วรอยแห่งวัยริ้วรอยปรากฏมากขึ้นผิวหมองคล้ำจากความกดดันในเรื่องงานครอบครัวและอายุแต่เมื่อมีผู้ชายคนอื่นนอกเหนือจากสามีมาให้ความสนใจและเอาใจใส่อารมณ์ของพวกเธอก็จะเปลี่ยนไปในทางบวกและสิ่งนั้นก็แสดงออกมาทางผิวพรรณอย่างชัดเจน ผู้หญิงที่นอกใจมักจะมีผิวที่เปล่งปลั่งสดใสขึ้นเนื่องจากสภาพจิตใจที่เบิกบานและมีความสุข ใช้เวลาดูแลตัวเองมากขึ้นใช้เครื่องสำอางบำรุงผิวเข้าสปามาร์กหน้าบ่อยขึ้น ความเครียดลดลงไม่ค่อยทำหน้าบึ้งตึงเหมือนเมื่อก่อนทำให้สัญญาณแห่งวัยช้าลง การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดจากเครื่องสำอางเพียงอย่างเดียว แต่ยังเกิดจากอารมณ์ที่ตื่นเต้นเมื่อมีความรักครั้งใหม่นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากเมื่อเทียบกับช่วงก่อน หน้าที่ยังไม่มีบุคคลที่3เข้ามา 2. เปลี่ยนแปลงสไตล์การแต่งตัวให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ภายนอกมากขึ้น หากผู้หญิงวัยกลางคนที่เคยไม่ค่อยใส่ใจเรื่องการแต่งตัวชอบใส่เสื้อผ้าเรียบง่ายและสะดวกสบาย แต่จู่ๆก็กลายเป็นคนทันสมัยขึ้นแต่งตัวดูอ่อนกว่าวัยนั่นอาจเป็นสัญญาณที่น่าสนใจ การเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดที่สุดได้แก่การเลือกเสื้อผ้าอย่างพิถีพิถันมากขึ้นใส่ใจเรื่องสีสันและดีไซน์ที่ดูเซ็กซี่กว่าเดิม ช้อปปิ้งชุดเดรสน้ำหอมและเครื่องประดับบ่อยขึ้นทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยสนใจ เริ่มลองสไตล์แฟชั่นใหม่ๆที่แปลกตาและกล้าแสดงออกมากขึ้น ดูแลทรงผมมากขึ้นมีการดัดย้อมหรือจัดแต่งทรงใหม่แทนที่จะเป็นทรงผมเดิมๆที่คุ้นเคย การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดจากความต้องการที่จะดูน่าดึงดูดในสายตาของคนรักใหม่ ผู้หญิงเมื่อมีความรักก็อยากจะสวยขึ้น และหากการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน โดยไม่มีเหตุผลอันควรเช่นเปลี่ยนสภาพแวดล้อมการทำงานหรือเข้าระนวมงานสำคัญก็อาจเป็นสัญญาณของความสัมพันธ์นอกสมรส 3. ท่าเดินและกิริยาท่างดูอ่อนช้อยและมั่นใจขึ้น ผู้หญิงวัยกลางคนที่นอกใจมักจะไม่ปรากฏในท่าทางที่ดูหนักอึ้งและเหนื่อยล้าของภรรยาที่ยุ่งอยู่กับครอบครัวและลูกๆอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นคนที่สดใสมีชีวิตชีวาท่าเดินเบาสบายและอ่อนช้อยขึ้น จุดที่สังเกตได้ง่ายได้แก่ท่าเดินที่ดูสง่าขึ้นไม่มีความรู้สึกเหนื่อยล้าหรืออ่อนเพลีย กิริยาท่าทางการใช้มือและเท้าดูสง่างามมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้น แววตาสดใสเป็นประกายเผยให้เห็นความสุขและความเบิกบาน มักจะยิ้มคนเดียวเมื่ออ่านข้อความหรือคิดถึงอะไรบางอย่าง การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นผลมาจากความสุขที่พวกเธอกำลังประสบอยู่เมื่อมีคนให้ความสนใจและเอาใจใส่ พวกเธอก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าและน่ารักขึ้น ซึ่งสิ่งนี้จะแสดงออกมาภายนอกอย่างเป็นธรรมชาติ 4. กลิ่นกายเปลี่ยนไปดูแลเรื่องกลิ่นหอมเป็นพิเศษ ผู้หญิงวัยกลางคนมักจะทำให้ทุกอย่างในชีวิตเรียบง่ายขึ้นรวมถึงการใช้น้ำหอมหรือการดูแลกลิ่นกาย แต่ถ้าจู่ๆพวกเธอก็หันมาใส่ใจเรื่องนี้มากขึ้นนั่นอาจเป็นสัญญาณที่น่าจับตามอง การเปลี่ยนแปลงที่พบบ่อยได้แก่การฉีดน้ำหอมบ่อยขึ้น หรือแม้แต่เลือกใช้กลิ่นที่เย้ายวนและเซ็กซี่ อาบน้ำและทาโลชั่นบำรุงผิวอย่างพิถีพิถันมากขึ้น เพื่อให้กลิ่นหอมติดทนนาน เลือกเสื้อผ้าที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆและน่าดึงดูด เมื่อออกไปข้างนอกมักจะตรวจสอบกลิ่นน้ำหอมอย่างละเอียดเพื่อให้แน่ใจว่าตัวเองดูน่าดึงดูดที่สุด กลิ่นหอมเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สร้างแรงดึงดูดระหว่างชายหญิงหากก่อนหน้านี้ผู้หญิงไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้แต่ตอนนี้กลับใส่ใจเป็นพิเศษอาจเป็นไปได้ว่าเธอกำลังต้องการสร้างเสน่ห์กับใครบางคนนอกเหนือจากสามี ผู้หญิงวัยกลางคนที่นอกใจไม่ใช่เรื่องที่จะสังเกตได้ง่ายเสมอไปแต่การเปย์ เปลี่ยนแปลงทางร่างกายมักจะเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดเมื่ออารมณ์เปลี่ยนไปความสุขครั้งใหม่ก็จะแสดงออกมาทางผิวพรรณการแต่งกายกิริยาท่างและแม้กระทั่งกลิ่นกายอย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าผู้หญิงทุกคนที่เปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์หรือดูแลตัวเองมากขึ้นจะเป็นสัญญาณของการนอกใจบางครั้งพวกเธอเพียงแค่ต้องการรักตัวเองมากขึ้นหลังจากที่เสียสละเพื่อครอบครัวมานานหลายปี สิ่งสำคัญคือสามีต้องรู้จักสังเกตรับฟังและอยู่เคียงข้างภรรยาเพื่อรักษาความสุขในชีวิตสมรส หากภรรยามีสัญญาณเหล่านี้แต่ชีวิตคู่ยังคงอบอุ่นและมีความสุขอาจเป็นไปได้ว่าเธอกำลังต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูดีขึ้นแต่ถ้ามาพร้อมกับความเฉยเมยและห่างเหินในความสัมพันธ์นั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนถึงปัญหาที่ใหญ่กว่าในชีวิตสมรสสิ่งสำคัญที่สุดยังคงเป็นความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจระหว่างคนสองคนเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและมีความสุข พฤติกรรมโดยไม่รู้ตัวของผู้หญิง มีสามีที่รู้สึกขาดแคลนมานาน ในชีวิตสมรสนอกจากความรักความเอาใจใส่และการแบ่งปันและความต้องการทางอารมณ์และความรู้สึกก็มีบทบาทสำคัญเช่นกันเมื่อผู้หญิงมีสามีแต่รู้สึกขาดแคลนมาเป็นเวลานานเธอจะมีการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมแม้บางครั้งเจ้าตัวเองก็ไม่รู้ตัว พฤติกรรมโดยไม่รู้ตัวเหล่านี้ไม่เพียงสะท้อนถึงความว่างเปล่าในใจแต่ยังเป็นเหมือนเสียงร้องขอความช่วยเหลือเงียบๆว่าเธอกำลังต้องการความเอาใจใส่และความรักจากคู่ชีวิตมากขึ้นนี่คือพฤติกรรมที่สังเกตได้ง่ายในผู้หญิงมีสามีที่กำลังขาดแคลนความรักมาเป็นเวลานาน 1. ชอบถอนหายใจอารมณ์แปรปรวนง่าย เมื่อผู้หญิงรู้สึกว่างเปล่าในชีวิตสมรสภายในใจของเธอจะเต็มไปด้วยความไม่มั่นคงและความรู้สึกหวงเหวงสิ่งนี้ทำให้เธอถอนหายใจบ่อยครั้งโดยไม่มีเหตุผลชัดเจนเป็นเหมือนการระบายความเศร้าในใจ อารมณ์แปรปรวนง่ายตอนเช้าอาจจะร่าเริงแต่ตกบ่ายกลับซึมเศร้าหงุดหงิดง่ายหรือกลายเป็นคนเงียบขรึม มักจะตกอยู่ในภวังค์ความคิดนั่งเงียบๆเป็นชั่วโมงแต่ไม่ได้จดจ่ออยู่กับอะไรเลย นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าเธอกำลังขาดแคลนความรักและต้องการการแบ่งปันอย่างแท้จริงจากคู่ชีวิต 2. ดูแลตัวเองมากขึ้นอย่างผิดปกติ ผู้หญิงที่ปกติไม่ค่อยใส่ใจรูปลักษณ์ภายนอกแต่จู่ๆก็หันมาให้ความสำคัญมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอาจเป็นเพราะเธอกำลังพยายามเรียกคืนความมั่นใจหรือดึงดูดความสนใจจากผู้อื่น สัญญาณที่สังเกตได้ง่ายคือเริ่มดูแลผิวพรรณแต่งหน้ามากขึ้นทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยสนใจ เลือกเสื้อผ้าที่ดูเซ็กซี่ขึ้นเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองมีเสน่ห์ ให้ความสำคัญกับปฏิกิริยาของคนอื่นเป็นพิเศษเมื่อตัวเองเปลี่ยนลุค การเปลี่ยนแปลงนี้อาจเป็นสัญญาณเตือนว่าเธอกำลังรู้สึกขาดการยอมรับและปรารถนาที่จะได้รับความสนใจจากใครสักคน 3. ชอบส่งข้อความหาเรื่องคุยที่ไม่จำเป็น ผู้หญิงเมื่อรู้สึกเหงาจะมีแนวโน้มที่จะแสวงหาการเชื่อมต่อผ่านการพูดคุยแม้ว่าจะไม่มีเนื้อหาสำคัญอะไรก็ตาม สัญญาณที่สังเกตได้คือส่งข้อความหาเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานชายมากขึ้นแม้จะเป็นแค่เรื่องสัพเพเหระ เป็นฝ่ายเริ่มบทสนทนากับคนต่างเพศทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีนิสัยแบบนี้ ชอบเข้าร่วมกลุ่มแชทหรือการสนทนายาวๆเพื่อกลบเกลื่อนความว่างเปล่า การแสวงหาการเชื่อมต่อผ่านข้อความหรือการพูดคุยเป็นเพียงวิธีโดยไม่รู้ตัวที่ทำให้เธอรู้สึกว่ายังคงได้รับความสนใจการรับฟังและความเข้าใจ 4. ชอบฟังคำพูดหวานๆจากคนต่างเพศ ผู้หญิงที่กำลังขาดแคลนความรักจะอ่อนไหวต่อคำชมและความเอาใจใส่จากคนอื่นมากขึ้น พฤติกรรมโดยไม่รู้ตัวคือเมื่อได้รับคำชมจากผู้ชายคนอื่น เธอจะรู้สึกดีใจและจดจำได้นานกว่าปกติ หวั่นไหวง่ายกับคำพูดหวานๆแม้จะรู้ว่าเป็นเพียงคำพูดตามมารยาท ไม่ปฏิเสธความเอาใจใส่เล็กๆน้อยๆ เช่นการเปิดประตูให้การถามไถ่หรือการอวยพรให้ฝันดีจากคนต่างเพศ นี่ไม่ใช่สัญญาณของการนอกใจ แต่เป็นเพียงปฏิกิริยาตามธรรมชาติของคนที่กำลังรู้สึกว่างเปล่าและต้องการการเติมเต็มทางจิตใจ 5. ไม่มีความสนใจในตัวสามีเหมือนเดิม สัญญาณที่ชัดเจนที่สุดของผู้หญิงที่ขาดแคลนมานานคือการเปลี่ยนแปลงในการปฏิบัติต่อสามี สัญญาณที่สังเกตได้ง่ายคือไม่เป็นฝ่ายเริ่มบทสนทนาหรือปรับทุกข์กับสามีทั้งที่ก่อนหน้านี้ชอบที่จะแบ่งปัน เฉยเมยหรือมีปฏิกิริยาเย็นชากับการแสดงความใกล้ชิดของสามี รู้สึกเบื่อหน่ายในชีวิตสมรสอยู่เสมอบางครั้งไม่ใช่เพราะสามีทำผิดแต่เป็นเพราะเธอเหนื่อยหน่ายกับความสัมพันธ์ที่ขาดการเชื่อมต่อ หากสถานการณ์นี้ดำเนินต่อไปชีวิตสมรสก็จะยิ่งห่างเหินและอาจนำไปสู่รอยร้าวที่รุนแรงขึ้น ผู้หญิงเมื่อขาดแคลนความรักในชีวิตสมรสมักจะมีพฤติกรรมโดยไม่รู้ตัวที่แม้แต่เจ้าตัวเองก็ไม่รู้ตัว พวกเธออาจจะถอนหายใจมากขึ้นดูแลตัวเองอย่างผิดปกติแสวงหาการเชื่อมต่อผ่านข้อความหวั่นไหวง่ายกับคำพูดหวานๆหรือค่อยๆห่างเหินจากสามีสิ่งสำคัญไม่ใช่การตำหนิหรือตัดสินแต่คือความเข้าใจและความเอาใจใส่ที่ทันท่วงทัว นี่จากผู้เป็นสามีหากผู้ชายคนหนึ่งมีความละเอียดอ่อนพอที่จะสังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้และเป็นฝ่ายเริ่มที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ชีวิตสมรสก็จะยังคงรักษาความอบอุ่นและความมั่นคงไว้ได้ ดังนั้นหากคุณเห็นว่าผู้หญิงของคุณมีสัญญาณเหล่านี้อย่าเพิ่งรีบตำหนิแต่จงใช้เวลาเอาใจใส่และรักเธอให้มากขึ้น ผู้หญิงที่มีความต้องการสูงเมื่อเจอผู้ชายมักมีพฤติกรรมนี้ ความต้องการทางเพศไม่ใช่เอกสิทธิ์ของผู้ชายเท่านั้นแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติทั้งทางจิตใจและร่างกายของผู้หญิงด้วยอย่างไรก็ตามไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่จะแสดงความต้องการของตนเองออกมาอย่างชัดเจนมีบางคนที่มีความต้องการทางอารมณ์และร่างกายสูงแต่แทนที่จะพูดตรงๆพวกเธอกลับแสดงออกผ่านพฤติกรรมโดยไม่รู้ตัวเมื่อได้พบกับผู้ชายที่น่าดึงดูดหรือทำให้ใจสั่น และผู้หญิงที่มีความต้องการสูงมักมีพฤติกรรมอย่างไร พวกเธอจะมีพฤติกรรมพิเศษอะไรเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้ชายที่พวกเธอสนใจเรามาดูกัน 1. สายตาที่แสดงออกถึงความดึงดูด มองนานกว่าปกติ ผู้หญิงที่มีความต้องการสูงเมื่อพบกับผู้ชายที่ทำให้พวกเธอรู้สึกสนใจจะมีแนวโน้มที่จะมองนานขึ้นสายตาจะจดจ่อและมีความลึกซึ้งหากพวกเธอรู้สึกดึงดูดอย่างมากสายตาอาจจะกวาดมองไปทั่วร่างกายของอีกฝ่ายโดยไม่รู้ตัว สายตาที่เขินอายแต่ต้องการความสนใจผู้หญิงบางคนไม่กล้ามองตรงๆแต่จะแอบมองอย่างลับๆแล้วรีบหันไปทางอื่นหากผู้ชายจับได้ว่าพวกเธอมองอยู่พวกเธออาจจะกระพริบตาทีๆยิ้มเบาๆหรือหันหนีไปเหมือนไม่เคยสนใจ สายตาคือหน้าต่างของหัวใจและบางครั้งก็ทรงพลังยิ่งกว่าคำพูด ดังนั้นนี่จึงเป็นหนึ่งในสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดของผู้หญิงเมื่อมีความต้องการสูง 2. การสัมผัสร่างกายโดยไม่รู้ตัว สัมผัสที่คอริมฝีปากหรือผม เมื่ออยู่ใกล้ผู้ชายที่พวกเธอสนใจผู้หญิงอาจจะสัมผัสที่คอริมฝีปากหรือผมของตัวเอง โดยไม่รู้ตัวนี่เป็นพฤติกรรมตามสัญชาตญาณที่แสดงออกถึงความเป็นผู้หญิง และความต้องการที่จะดึงดูดความสนใจ ลูบไล้ข้อมือแขนหรือฝ่ามือ ผู้หญิงบางคนมีนิสัยชอบลูบแขนหรือฝ่ามือของตัวเองเบาๆ เมื่อรู้สึกตื่นเต้น หรือประหม่านี่เป็นสัญญาณของความคาดหวังถึงบางสิ่งที่น่าสนใจ โดยเฉพาะเมื่อพวกเธอรู้สึกตื่นเต้นกับอีกฝ่าย หากสังเกตดีๆ คุณจะเห็นว่าพฤติกรรมเล็กๆ เหล่านี้บอกอะไรได้มากมายเกี่ยวกับความรู้สึกที่แท้จริงของผู้หญิงเมื่อได้พบกับผู้ชายที่พวกเธอสนใจ 3. วิธีการสื่อสารที่ดูเย้ายวนขึ้น น้ำเสียงที่นุ่มนวลและมีเสน่ห์ขึ้น เมื่อผู้หญิงมีความต้องการสูงและกำลังถูกดึงดูดน้ำเสียงของพวกเธอจะเปลี่ยนไปกลายเป็นเสียงที่นุ่มนวลช้าลงและอ่อนโยนขึ้นหากพวกเธอชอบอีกฝ่ายจริงๆน้ำเสียงอาจจะต่ำลงเล็กน้อยสร้างความรู้สึกที่เย้าวน การพูดคุยที่น่าดึงดูดและขี้เล่น เมื่อรู้สึกตื่นเต้นหรือสนใจในตัวอีกฝ่าย พวกเธออาจจะกลายเป็นคนตลกขบขัน และเป็นฝ่ายเริ่มหยอกล้อเพื่อยืดเวลาการสนทนาหากอีกฝ่ายตอบรับ พวกเธออาจจะใช้สายตาหรือรอยยิ้มที่มีความหมายแฝงเพื่อแสดงออกถึงความสนใจ 4. เป็นฝ่ายเข้าใกล้ลดระยะห่างทางกาย เข้าใกล้มากขึ้นเมื่อพูดคุย ผู้หญิงที่มีความต้องการสูงเมื่อพบกับผู้ชายที่น่าสนใจ มักจะไม่รักษาระยะห่างพวกเธออาจจะโน้มตัวไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัวเพื่อแสดงออกถึงความสนใจ สัมผัสอีกฝ่ายโดยไม่ตั้งใจ หนึ่งในสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดคือพวกเธอจะมีการสัมผัสเล็กๆน้อยๆแต่มีความตั้งใจเช่นสัมผัสที่มือเบาๆเมื่อหัวเราะสัมผัสที่ไหล่หรือหลังของอีกฝ่ายโดยไม่ตั้งใจเมื่อเดินผ่าน นี่คือสัญญาณทางกายที่พวกเธอส่งออกมาโดยไม่รู้ตัวเพื่อแสดงความต้องการที่จะเชื่อมต่อ 5. แสดงออกผ่านภาษากาย ถ้ายืนหรือนั่งที่เปิดเผย เมื่อรู้สึกสนใจผู้หญิงที่มีความต้องการสูงมักจะมีท่าทางที่เปิดเผยไม่ห่อตัวหรือเก็บตัวหากพวกเธอนั่งไขว่ห้างหรือหมุนสะโพกเบาๆเมื่อยืนนี่อาจเป็นสัญญาณของเสน่ห์ตามธรรมชาติ กัดริมฝีปากหรือเลียริมฝีปากโดยไม่รู้ตัว พฤติกรรมโดยไม่รู้ตัวที่พบบ่อยมากในผู้หญิงเมื่อรู้สึกสนใจคือการกัดริมฝีปากหรือเลียริมฝีปากเบาๆนี่เป็นปฏิกิริยาทางร่างกายเมื่อพวกเธอรู้สึกตื่นเต้นหรือต้องการความสนใจจากอีกฝ่าย ผู้หญิงที่มีความต้องการสูงไม่ใช่ว่าจะแสดงออกด้วยคำพูดเสมอไปแต่ร่างกายของพวกเธอจะเปิดเผยความรู้สึกนั้นเองสายตาท่าทางน้ำเสียงและวิธีการสื่อสารล้วนเป็นสัญญาณที่บอกใบ้ถึงความปรารถนาที่จะใกล้ชิดกับผู้ชายที่พวกเธอสนใจ สิ่งสำคัญคือการอ่านสัญญาณให้ถูกต้องและเข้าใจความหมายของมันแทนที่จะรีบสรุปอย่างผิดๆความละเอียดอ่อนและความเข้าใจจะช่วยให้คุณรับรู้ได้ว่าผู้หญิงคะ 1. สนใจคุณจริงๆหรือไม่ ผู้หญิงมีสามีที่อยากลองของใหม่มักจะแสดงออกในจุดนี้ ชีวิตสมรสเป็นเหมือนที่พึ่งพิงที่มั่นคงแต่ก็อาจกลายเป็นกรงขังที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกอึดอัดได้หากขาดความเอาใจใส่และความเข้าใจจากสามีเมื่อชีวิตคู่เริ่มจืดชืดน่าเบื่อหรือขาดความรู้สึกที่ร้อนแรงผู้หญิงบางคนก็เริ่มโหยหาสิ่งใหม่ๆหรือที่เรียกว่าอยากลองของใหม่ แล้วสัญญาณอะไรที่บ่งบอกว่าผู้หญิงมีสามีแล้วแต่กำลังมีความรู้สึกที่แปลกไปนอกชีวิตสมรส พวกเธอมักจะแสดงออกในจุดไหนเมื่อสภาพจิตใจและอารมณ์เปลี่ยนแปลงไป หากสังเกตให้ดีผู้ชายอาจจะสามารถรับรู้และกอบกู้ชีวิตสมรสของตัวเองได้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป 1. ให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ภายนอกมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หนึ่งในสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดของผู้หญิงที่กำลังอยากลองของใหม่คือการเปลี่ยนแปลงเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกก่อนหน้านี้เธออาจจะไม่ค่อยใส่ใจเรื่องการแต่งหน้าแต่งตัวเรียบง่ายแต่จู่ๆก็หันมาดูแลตัวเองเป็นพิเศษ ซื้อเสื้อผ้าใหม่น้ำหอมใหม่เปลี่ยนทรงผมบ่อยๆใส่ใจเรื่องรูปร่างมากขึ้นขยันเข้าฟิตเนสควบคุมอาหารเพื่อให้ร่างกายกระชับและมีเสน่ห์ เลือกเสื้อผ้าที่เซ็กซี่ขึ้นผู้หญิงมีสามีมักจะแต่งตัวมิดชิดแต่เมื่อเริ่มต้องการสร้างความประทับใจให้ใครบางคนพวกเธอก็จะเลือกเสื้อผ้าที่ดูเซ็กซี่ขึ้นเช่นชุดเดรสรัดรูปหรือเสื้อผ้าที่เปิดเผยเล็กน้อยแต่ดูดี ให้ความสำคัญกับชุดชั้นในเซ็กซี่เป็นพิเศษทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยสนใจ หากผู้หญิงคนหนึ่งจู่ๆก็เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวให้ดูน่าดึงดูดขึ้นโดยไม่มีเหตุผลชัดเจนนั่นอาจเป็นสัญญาณว่าเธอกำลังโหยหาความแปลกใหม่ในเรื่องความรัก 2. สนใจสามีน้อยลงหลีกเลี่ยงความใกล้ชิดและเย็นชาในชีวิตคู่ เมื่อผู้หญิงมีความรู้สึกอื่นนอกชีวิตสมรสพวกเธอมักจะหมดความสนใจในตัวสามี ไม่เป็นฝ่ายเริ่มเข้าใกล้มักจะหาทางหลีกเลี่ยงอ้างว่ายุ่งเหนื่อยหรือไม่มีอารมณ์ หากมีความสัมพันธ์ทางเพศก็จะรู้สึกขาดความกระตือรือร้นทำไปอย่างผิวเผินไม่ดื่มด่ำเหมือนเมื่อก่อน ไม่แบ่งปันเรื่องราวกับสามีผู้หญิงโดยธรรมชาติชอบที่จะแบ่งปันเรื่องราวต่างๆในชีวิตแต่เมื่อพวกเธอเริ่มมีความสนใจอื่นพวกเธอก็จะค่อยๆห่างเหินจากสามีจากที่เคยเล่าเรื่องงานเรื่องลูกก็จะเริ่มรักษาระยะห่างและพูดน้อยลง มีแนวโน้มที่จะปกป้องโทรศัพท์มือถือเก็บเรื่องส่วนตัวไว้ไม่ต้องการให้สามีรู้มากเกินไป หากเธอไม่ต้องการที่จะแบ่งปันความคิดหรือความรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมเป็นไปได้ว่าใจของเธอได้หันไปหาคนอื่นแล้ว 3. ใช้โทรศัพท์มือถืออย่างลับๆล่อๆหนึ่งในสัญญาณที่สังเกตได้ง่ายที่สุดคือพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์มือถือ มักจะเช็คข้อความแต่ไม่ให้สามีเห็นหน้าจอ มักจะยิ้มเมื่อส่งข้อความแต่กลับซ่อนเนื้อหาการสนทนาไว้ ตั้งรหัสผ่านโทรศัพท์หรือไม่วางโทรศัพท์ไว้ใกล้สามีเหมือนเดิม หลีกเลี่ยงการรับโทรศัพท์ต่อหน้าสามีหากผู้หญิงมีสามีแต่จู่ๆก็รับโทรศัพท์ในที่ส่วนตัวหรือแสดงอาการกังวลเมื่อสามีบังเอิญเห็นข้อความนั่นอาจเป็นสัญญาณที่ผิดปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเธอเปลี่ยนชื่อผู้ติดต่อในโทรศัพท์ลบประวัติการโทรหรือมีท่าทีหลีกเลี่ยงเมื่อถูกถามเป็นไปได้ว่าเธอกำลังปิดบังอะไรบางอย่าง โทรศัพท์มือถือเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้หญิงสามารถรักษาความสัมพันธ์ลับๆได้ ดังนั้นนี่จึงเป็นหนึ่งในสัญญาณที่สำคัญที่สุดในการรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของพวกเธอ 4. อารมณ์แปรปรวนโมโหง่ายโดยไม่มีเหตุผล เมื่อผู้หญิงมีความสนใจอื่นนอกชีวิตสมรส พวกเธอมักจะกลายเป็นคนที่หงุดหงิดกับสามีอย่างไม่มีเหตุผล ก่อนหน้านี้เธออาจจะมองข้ามความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ แต่ตอนนี้กลับโมโหง่ายขึ้น แทนที่จะพูดคุยอย่างร่าเริง เธอกลับแสดงท่าทีเบื่อหน่ายหรือหงุดหงิดเมื่ออยู่ใกล้สามี หาเรื่องทะเลาะเพื่อที่จะได้มีเหตุผลในการตีตัวออกห่างหรือลดความผูกพัน บางครั้งก็ร่าเริงบางครั้งก็ห่างเหินอย่างน่าประหลาดใจ บางครั้งเธอก็อาจจะดูมีความสุขมากเหมือนมีเรื่องน่าตื่นเต้นเกิดขึ้นในชีวิต แต่บางครั้งเธอก็กลายเป็นคนเย็นชาห่างเหินและไม่สนใจความรู้สึกของสามี การเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์นี้อาจเกิดจากความรู้สึกแปลกใหม่ที่เธอกำลังประสบอยู่แต่ในขณะเดียวกันก็มีความขัดแย้งภายในใจเกี่ยวกับศีลธรรมและความรับผิดชอบในชีวิตสมรส ไม่ใช่ผู้หญิงมีสามีทุกคนที่อยากลองของใหม่ แต่หากพวกเธอมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนทั้งในเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกสภาพจิตใจอารมณ์และพฤติกรรมก็เป็นไปได้ว่า พวกเธอกำลังโหยหาสิ่งใหม่ๆในความรักสำหรับผู้ชายการรับรู้สัญญาณเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อการควบคุมหรือตำหนิ แต่เพื่อที่จะเข้าใจความต้องการของภรรยาและปรับปรุงความสัมพันธ์ได้ทันท่วงทีชีวิตสมรสไม่เพียงต้องการความซื่อสัตย์แต่ยังต้องการความเข้าใจความรักและการเติมความสดใหม่ให้กันทุกวันคุณคิดว่าผู้ชายจะสามารถรักษาชีวิตสมรสให้ยั่งยืนได้ หรือไม่หากพวกเขามีความละเอียดอ่อนในการแสดงความรักและเอาใจใส่ภรรยามากขึ้น มาแบ่งปันความคิดเห็นกัน ถ้าท่านรู้สึกว่าการแบ่งปันในวิดีโอนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดเนื้อหาตอนต่อไปนะครับค่ะกดถูกใจและแชร์วิดีโอนี้ให้กับผู้ที่อาจต้องการมันด้วยนะครับค่ะ เพราะบางทีเพียงไม่กี่คำในนี้อาจช่วยเปลี่ยนมุมมองหรือแม้แต่เปลี่ยนชีวิตของใครบางคนได้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับค่ะ